หนึ่ง
จ่ายแล้วอ่ะ
ทำอะไรอ่ะ
ฮะ
เขาปิ้งทำไม
ช้อปปิ้ง นี่ซื้อนี่มาด้วย
นี่อะไร
แล้วใส่ทำงาน
นี่คือเสบียง
อันนี้
อะไร
มาม่าเด็กครับ
มาม่าเด็กไง เด็ก
เรามีเด็กมาด้วย
ใครใครเป็นเด็กเด็กเปล่า
เฮ้ยเดี๋ยววันการ์ดไปไหนเฮ้ย
นี่ เฮ้ยมันจะพอไหมเนี่ย
แม่ขอให้พูดใส่หน้าซะ
กูน่าไปเล่นมายากลมึงในงานนะเฮ้ยเราไม่เอาไม่เสี่ยงไม่เสี่ยงอ่ะ
โอ้โห นี่แม่งเอาไว้เพื่ออนาคตเลยเนี่ย ของกูก็เยอะนะ
ไอ้อาร์มเข้าป่ามีเยอะขนาดนี้ไหมเนี่ย
โอ้โหถ้ามีเยอะขนาดนี้นะไม่มีอดหรอกกินดีกว่านี้อีก
ขุดหลุมมากขี้ขุดหลุมกี้อะขุดหลุมกี้อะ ร้อนวิชาร้อนร้อนวิชา เสบียงเยอะมาก
ของสองผมเมียก็
เน้นเหล้าเป็นหลัก
นึกถึงอาหารเช้าอย่างเดียวเลย เพื่อมึงเลยเนี่ยกลัวเช้าไม่มีกิน
น่ารัก พ่อของนี่สัตว์ด่าโคตรใจเลย
เฮ้ย มาสิเฮ้ยรถอะ
ว่าครับคุณวาที
ฮะ
อะไรอะไรเนี่ยอะไรอะมาทำไมอะยังไง เราทำอะไรเนี่ยตอนเนี้ย เราทำอะไรอยู่เนี่ย เราทำอะไรถามเนี่ย
มาซื้อของโลตัส
มีซื้อบัตรยังเนี่ย
ฮะซื้ออะไร
ไหนดูดิของแท้ปะเนี่ย
ไหนดูดิ
ปลอมไอ้สัตว์
เฮ้ย
เฮ้ยบัตรปลอม
เฮ้ยเหมือนกันเหมือนกัน
ไปดิเกต
วีสี่ใบห้าพันหกทำไม
เฮ้ยไหนดูดิ
เหมือนกัน
ของผมอยู่ในรถอ่ะเดี๋ยวให้ดู
กลับปะล่ะ ของกูก็เป็นอย่างเงี้ย
แบบเนี้ยเลยครับเออของ
เออ
ไอ้นี่มันบัตรฟรีไม่ใช่เหรอ
ปลอมเหมือนกัน
ของกูซื้อไทยพิเกตของมึงซื้อที่ไหน
เฮ้ย
แต่ที่เกต
อ่ะ
รถถ่ายอะไรวะ
เหรอ
เออ
โอ้
แล้ว
รถถ่ายอะไร
ทำอะไรเนี่ย
ฮะ
มาทำอะไรเนี่ย
ตุนตอนเช้า
ตุนตอนเช้ามา
เฮ้ย